ฮัลโหล อีคุณเพื่อน โอ้ยกูมาหาหมออยู่ ตรวจภายใน เออ โอ้ย ช่วงล่างกูพังเหมิดหมอว่า มึงอยู่ใส่ โอ้ยกูบ่ได้ไปเลยอีนี่กูเล่นไพ่บ่เป็นเมื่อคืนกูไปนั่นดิเลยผสมสีน่ะกูนั่งอมขี้เมื่อคืนอีห่ามึง อุ้ยหมอมาแล้วมาแล้ว เออก็นี่ละละละ เดี๋ยวกูหมอก็บอกให้กูปั่นก่อนโอ้ย เออ โอ้ย หมอมาแล้วหมอมา ไประบายความร้อนมาสั่นมา โอ้ย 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 ระบายความร้อนมาติ เพิ่งไหมตั้ง แม่นแล้วบ่น้อหมอนี่เนาะ โอ้